ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมือเจ้าครับมาพบกับบ่าวบอล Channel เช่นเคยครับ วันนี้ได้อ่า จ้ำวุ้นเส้นครับพี่น้องทอดไข่ครับนี่ของแซ่บครับ หูเครื่องในไก่พี่น้อง มาครับมาหากับเขากับปลาแซ่บๆมากินด้วยกันครับ เป็นย่องมันๆเก้าพี่น้อง โอ้ลืมจ้ะของหวาน กล้วยพี่น้องกล้วยของหวาน ขอโทษขออภัยพี่น้องคือเขาก็ติดมือวะ ใส่ลูกโดดความด้วยพี่น้อง อืม ครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามา ชมบ่าวบอล Channel เช่นเคยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ กราบสวัสดีครับ